นี่คือป่าสายธารนะคะทุกคนคะ นี่คือป่าสายธารค่ะ เรามาเก็บเห็ดเอ่อดำในป่าสายธารค่ะทุกคน ป่านี่สิสวยบรรยากาศดีมากค่ะ สายธารรอบเขานะคะ สายธารสิเป็นรอบรอบรอบเขาเลยเนาะจ้ะทุกคนจ๋า มันจะรอบภูเขาตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ต้อกับสิพาทุกคน เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้อ่ามาป่าสายธารเนาะค่ะ ป่าสายธารน้ำตกนะคะ ก็หลังเลิกงานเนาะค่ะต้อกับสิพาทุกคนมานี่แต่ว่า บ่มูสิมีเห็ดคือบ่มีค่ะ ตามไปดูกับต้อจ้าไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนสายธารน้ำใส ต้อกับสี่โมงแลงค่ะสี่โมงน้อยๆเนาะค่ะต้อกับสิพาทุกคนข้ามไปฟังนั่นไป ข้ามสายธารไปเบิ่งเห็ดเนาะค่ะว่าสิมีเห็ดบ่ค่ะมื้อนี้มาลุ้นนำกันเนาะจ้า หลังเลิกงานนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะมีเห็ดให้เราเก็บไหม เพราะว่าเวลาเก็บเห็ดเท่ากับต้อกับเลิกงานเนาะค่ะจังจังได้มาเก็บเนาะค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มื้อนี้ฝนตกนะคะพี่น้องเพราะว่าก็ต้อง ต้อยพาทุกคนข้ามข้ามป่าข้ามสายธารนี้ไปเนาะจ้า วันนี้ฝนตกเมื่อวานก็ฝนตกค่ะแต่ว่าต้อกะ อยากเข้าป่าเนาะค่ะทุกคนจ๋า ข้ามไปตรงนี้ อุ้ย นี่ค่ะจุดแรกของเรา จุดแรกก็ บ่หนาเนาะค่ะ รู้สึกว่า มึงก่อนอึบ นี่ค่ะดอกใหญ่มีคนมาเก็บแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดจังไดได้เพราะว่ามันป่าใกล้บ้านเนาะค่ะเพราะว่าป่าใกล้บ้านนี่ก็ ผู้ใดก็มาเก็บได้เนาะจ้า ก็ยังดีที่ มีให้เก็บอยู่เนาะ ยังไม่เคยยังบ่ทันได้เจอกลุ่มใหญ่เนาะจ้ะ เก็บจังซี่ไปก่อน เดี๋ยวต้อยพาไปเบิ่งจุดใหญ่เนาะค่ะจุดนี้จุด จุดแรกเนาะค่ะจุดแรก ไปค่ะย่างไปนำกันเนาะ ไปเบิ่งจุดก็ดูว่า เห็ดสิมีบ่ค่ะ จุดที่เห็ดเคยออกเนาะ ย่างขึ้นเขามาเห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว หลายอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ หลายลุยลุยกันค่ะ อู้เป็นแผงเลย แม่หลายหลาย เบิ่งจ้า เป็นแผงเลยค่ะ มาลุยกันมาเนี่ยค่ะ มื้อนี้ขอนั่น ขอตัดออกจากป่าเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ไหวไปตัดขาอยู่บ้าน ไปตัดขาที่บ้านเสียเวลาบ่ได้บ่มีเวลาตอบอันคอมเมนต์ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ตัวบ่มีเวลาที่พักผ่อนเลยค่ะ กว่าจะเสร็จนะคะ ทุกคน กว่าจะเสร็จใช้เวลาหลายชั่วโมงไปอีก มื้อนี้เห็ดหลายค่ะทุกคน เห็ดหลาย ทำงานยุ่นสวีเดนก็ดีอย่างหนึ่งละจ้ะ เลิกงานก็พอได้แรงของป่า เห็ดก็อ่อนๆอยู่ท่านได้แก่อยู่เนาะค่ะบ่ทันได้เฒ่าเด้อเกล็ดเด็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดบ่ทันได้เฒ่า เพื่อน เพื่อนในป่าจ้ะ โชคดีอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาเก็บเห็ดกะโชคดีอยู่ หมานอยู่ค่ะ หมานเห็นกลุ่มนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะ แต่ว่ากลุ่มแรกมีฮอยคนเก็บอยู่เนาะค่ะ มันใกล้ทางรถเนาะจ้ะ แต่ว่ากลุ่มนี้มันอยู่เทิงเขา ให้ดูความสวยงามนั่นว่าจ้า ดูไอ้ มอสี ขาว แล้วก็เห็ดทรัดขึ้นตามเนินเนาะค่ะ มีหลายท่านถามต้อนะคะ ถามต้อบอกว่าอยากเห็นไอ้ต้ออัปเดตไอ้ เห็ดให้เบิ่งแน่เด้อได้หลายปันไดจบคลิปพะนะ ต้องขอโทษขออภัยที่ต้อสิขอพูดคำนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เอฟ ซี บางท่านน่ะ บอกว่า อยากดูต้ออัปเดตอ่าเห็ดในตะกร้าให้เบิ่งเนาะค่ะ ตอน อ่าตอนจบต้อก็เฮ็ดให้เบิ่งทุกครั้งเนาะค่ะทุกคน เกือบจะทุกครั้งนะคะต้อให้ทำทำให้ดู อยู่ที่ว่า เอฟ ซี จะดูจบคลิปบ่เท่านั้นล่ะจ้า ถ้า เอฟ ซี ดูดูคลิปจนจบนะคะ ก็สิเห็นเกือบทุกครั้งที่ต้ออัปเดต เห็ดให้ดูเนาะค่ะ แต่สิให้ดูว่าทั้งวันได้เท่าไหร่ กว่าจะทั้งวันได้เท่าไหร่นะบางครั้งต้อก็เฮ็ดหลายคลิปเนาะค่ะต้อก็มีการเฮ็ดขายให้เบิ่งอยู่ว่า บางที่ต้อก็เก็บสองวันเนาะค่ะ เก็บเสาร์อาทิตย์ว่าได้เยอะขนาดไหน หรือว่าเก็บสองวันหลังเลิกงานได้ขนาดไหนต้อก็มีอัปเดตให้ดูมั่งเป็นนิดบางครั้งนะคะ ทุกคน แต่มี เอฟ ซี ที่ถามมี เอฟ ซี ที่ถามต้อมาว่าอยากเห็น ว่าต้อได้เห็ดหลายปานใดนี่ต้อก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะ อ่า ดูจบคลิปจะเห็นทุกครั้งนะคะ เอฟ ซี ขาดูจบคลิปจะเห็นทุกครั้ง หน่อยนักหน่อยนะที่สิบ่เห็นสมัยต้อเฮ็ดแรกๆอ่ะบ่เห็นจ้าแต่ว่า ทุกมื้อนี้ต้อเฮ็ดต้อเฮ็ด ทุกครั้งนะคะ ทุกคน ถ้า เอฟ ซี ดูจนจบคลิป เอฟ ซี สิเห็นเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเบิ่งแป๊บเดียวแล้วแบบว่าเอ้ยคอมเมนต์จังซี่มันก็บ่เห็นหรอกค่ะพี่น้องเนาะคันคันเบิ่งแป๊บเดียวแล้วคอมเมนต์มามันก็บ่เห็นจ้ะต้องดูให้จบคลิปนะคะ ต้อสิสรุปท้ายคลิปนะคะต้อสิบ่ให้เห็นช่วงช่วงกลางๆเนาะค่ะเพราะว่าต้อสิให้ลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะ ต้อจะให้ลุ้นไปด้วยกันว่าได้เยอะไหม แต่ต้อจะเน้นที่ว่าให้เก็บเห็ดไปด้วยกัน แล้วก็มันไปด้วยกันค่ะ เน้นตรงนี้ เน้นเอาความมันในการเก็บเห็ดเนาะค่ะ หลังเลิกงาน โอ้ย ความมันไม่เคยปราณีใคร ก็คือการเก็บเห็ดนี่แหละจ้ะ เข้าป่าคนเดียวก็บ่กลัว แต่ย่างออกกำลังกายเข้าป่าคนเดียวละกลัวหลาย แต่เก็บเห็ดว่าสั่นบ่เคยกลัวนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ย มันพี่น้องเอ้ย มันไปนำกันเหงาไปนำกันนะจ๊ะ เงียบเลยแหละ เวลาเก็บเห็ดเนี่ย บ่เงียบบ่ได้ค่ะมันมัน <laughs> อักเอาเนาะเพิ่นเอิ้นว่าอักเอาเนาะจ้ะ รายได้เสริม รายได้เสริมจากป่า ต้อบ่เข้าใจฝรั่งเพิ่นอีหลีเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงคือจั่งใดวะ บ่เข้าใจคนสวีเดนเนาะค่ะ เพราะว่าคันเว้าเรื่องเก็บเห็ดนี่เพิ่นเป็นหยังจังว่าอีเพิ่นเป็นหยังจังว่าจั่งซี้เนาะจ้ะ เพิ่นว่าอีพะนะ ต้อละงงกับเพิ่นอีหลี จังอันนั้นพี่สาวทุมัดจังเสีย เพิ่นว่าเอ้ยจะให้เข้าเก็บเห็ดไม่เอาหรอกเพิ่นว่า กลัวแมงเพิ่นว่า ไม่สนุกเพิ่นว่า โอ้ย คันว่าคันแม่เพิ่นก็คือกัน คันเห็นเฮาไปเก็บเห็ดน่ะ ฉันไม่ชอบเลย ฉันไม่พอใจเลยที่พวกเธอไปเก็บแต่เห็ดพะนะว่าแม่พี่น้อง มันเป็นอีหยังเงินทั้งนั้นเนาะ เพิ่นอาจสิบ่เคยรู้จักคำว่าทุกข์ยากติเนาะพี่น้องเนาะ เฮาทุกข์ยากมาก่อน เฮาก็เห็นเงินกับตาโต แต่โตแต่โตก็เห็นเงินแบบตาโตแต่ว่าโตทำมาหากินเด้อจ้า เว้ากันไปม่วนๆเนาะพี่น้อง ที่ว่าโตอ่อนซ้อนฝรั่งเพิ่นนี่เพิ่นบ่เพิ่นบ่กระตือรือร้นหาอยากหาเงินในป่าแหม ทั้งๆที่ก็บ่อึดบ่อยากแหมเงินแหม คิดดูนะ เอฟ ซี อันทำงานเดือนหนึ่งกว่าจะได้สองหมื่นสามหมื่นโครนนะคะ เราต้องมาเสียภาษีอีกเนาะค่ะ เสียภาษีอีกแปเป็นหมื่นโครน แต่ก็ชอบทำจังแต่ว่าเก็บเห็ดน่ะ เก็บเห็ดบ่ต้องเสียภาษีดีค่ะพี่น้อง เขามีเทคนิคที่บ่ให้มันเสียภาษีอยู่แล้ว กำหนดเขาก็มีแล้วค่ะว่าเก็บได้เท่าใดเท่าใดเราก็ต้องเสียภาษี แต่ว่าเขามีเทคนิคของเขาที่บ่เสียนะคะ ได้ดีก็เฮ็ดงานซะอีกพี่น้องเอ้ยกะซั่นคนไทยเฮาสิ อัน มาหาเงินมาหา เก็บเห็ดเก็บเหา ส่งทางโรงงานทางพี่ติพี่น้อง เพิ่นก็ได้ดีเถอะเด้อ มันเหี่ยตัวก็สิเก็บเอาอยู่เด้อหมูดอกมันเหี่ยเหี่ยล้นมือนี่จ้า เสียดายเนาะค่ะ เห็ดเผิ่งบ้านต้อบ่ออก ทั้งเดนมาร์กทั้งไอ้สวิตเซอร์แลนด์ติเลยพี่น้อง เพิ่นออกคักเนาะเอ้ยแล้วออสเตรเลียนี่ล่ะต้อก็จำบ่ได้เนาะค่ะ ที่ต้อเห็น YouTube เพิ่น แล้วก็แถวบ้านคุณผักกาดหอมทางใต้ของสวีเดนเนาะค่ะ ออกคือกันจ้ะ แถวบ้านต้อบ่มีเด้ออืมเห็ดเผิ่งหวานปีนี้ค่ะ เอฟ ซี ถามมาหลายคนว่า ต้อล่ะบ่เก็บเห็ดเผิ่งหวานติพะนะ มันบ่ออกจ้ะแถวบ้านต้อบ่มีเห็ดเผิ่งหวานออกเด้อค่ะ ปีนี้ต้อกะได้บ่กี่ดอกเอง พาดมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องขายาว ตะกร้านี่จะตัดขานะคะ เฮ็ดคลิปนี้ต้องตัดขาให้ทุกคนดูแต่คลิปแต่คลิปหน้าต่อสิหยุมเอาเนาะค่ะไปตัดขาที่บ้านเนาะค่ะ เฮ้ย ขาดจุอันแทะ ขาขาด มันอยู่ใต้งาไม้เนาะจ้ะ โอเคเนาะค่ะก็พอสมควรแล้วเนาะค่ะ ก็ดูพอสมควรแล้วมันพอสมควรแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง วันนี้ต้อก็สิได้จบคลิปเนาะจ้ะ จบคลิปนี้ก่อน คลิปหน้าต้อสิยาวเนาะค่ะ จบคลิปนี้ก่อนคลิปหน้าสิสิบ่ตัดขา คลิปหน้าสิ ถอนไปตัดขาที่บ้านค่ะ เพราะว่ามันสิตัดยากสิเนาะค่ะ มันมันมันค่ำแล้วต้อต้องรีบเร่งเนาะค่ะ มืดไว้คักเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ มันอยู่ใต้นี่นะจ๊ะ มันอยู่ใต้หญ้า พุ่นเต็มไปเบิดจังพุ่นพุ่นพุ่นเป็นของอุลุดไปพุ่นจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะจ้าขอบคุณ ทุกท่านทุกกำลังใจติดตามต้อหล่าพาเพลินนะจ้าทุกคนค่ะ คลิปนี้ต่อไปสำนีก่อนนะจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ต้อก็เก็บได้สำนีแหละค่ะพี่น้อง อู้ส่วนสิได้สำนีกันไล่แอแลเนาะค่ะแต่ว่าต้อก็สิเก็บต่ออยู่เนาะจ้า ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย